สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับแอดมินอีกแล้วในคลังเลขเด็ดค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนจะซื้อหวยลาวเว็บเดียวกับแอดมินนะคะ ให้คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้มาสมัครกันได้เลยค่ะ หรือแอดไลน์กันมาที่ แอท เอ็ม เอ็น บี เก้าเก้า เรามีทีมงานคอยคีย์เลขให้แบบฟรีๆเลยนะคะ ใครที่จะซื้อเอ่อทางเว็บนะคะ ก็มีหวยลาวแบบชุดขายด้วยชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถูกมาสี่ตัวตรงเนี่ย จ่ายเกือบ สองแสน เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็มาวิเคราะห์เนาะ งวดที่แล้วนะคะ แอดมินไปสักมือมาก็ได้ สองหก มาในงวดที่แล้ว ถูกสักทีนะคะสำหรับปีนี้ งวดนี้นะคะ เอาใหม่ค่ะทุกคนเรานะคะ วิเคราะห์นะคะ จากมือเราอีกแล้ว วิเคราะห์จากมืออีกแล้วนะคะ จากลายเส้นมือที่เราไปสักมา วันนี้นะคะ เอ่อ วิเคราะห์หวยลาวงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า ตามสถิติแล้วเลขนี้มีโอกาสออกสูง บอกเพื่อนๆก่อนนะคะ วันนี้แอดมินไม่ได้วิเคราะห์หวยลาว จะขอวิเคราะห์มือตัวเองอีกสักหนึ่งครั้งนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเข้าเป้า ครั้งนี้เราก็อยากจะลองอีกสักครั้งนะคะ เลขที่แอดมินวิเคราะห์ออกมาได้ใน เอ่อ ที่แอดมินจะซื้อในค่ำคืนนี้นะคะ หวยลาว ราววันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า เลขที่แอดมินจะซื้อนั่นก็คือ สามเจ็ดหกศูนย์ สามเจ็ดหกศูนย์ ตัดออกมานะคะ สามเจ็ดหก เจ็ดหกศูนย์ ตัดสองตัว เจ็ดหก สามหก สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามเจ็ด และ หกศูนย์ ค่ะ นี่คือเลขที่เรานะคะ ได้วิเคราะห์จากฝ่ามือของตัวเองอีกแล้ว และเป็นเลขที่แอดมินจะซื้อในค่ำคืนนี้เนาะ แอดมินไปเปิดดวงชะตากับมือตัวเองมา <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนค่ะ ใครชอบตามได้ ส่วนใครที่ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ เอ่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ เฮงๆ ถูกหวยกันทุกคนเนาะ มาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า อย่าลืมใครจะซื้อเลขเว็บเดียวกับแอดมิน ให้คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ มาสมัครกันได้เลย หรือแอดไลน์กันมาที่ แอท เอ็ม เอ็น บี เก้าเก้า ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับแอดมินด้วย มาเจอกันใหม่ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ